สวัสดีครับน้องเกดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝันของน้องเกดครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 68 ครับ ก่อนอื่นก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกด ไลค์กดแชร์ครับคลิปของเขยอีสานใต้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปดีๆนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อๆไปครับ วันนี้ครับก็มีพี่สุพันนีครับได้ฝาก เสื้อผ้าเนาะครับสองกองใหญ่ๆเลยครับมาให้น้องเกดครับน้องเกดก็จะแบ่งคุณยายแล้วก็ ญาติพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะ เอาไว้ ให้ตัวเองใส่ ครับก็คือเยอะเลยเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณพี่สุพันนีมากๆด้วยครับที่เมตตาน้องเกดครับน้องเกดขอบคุณ พี่สุพันนีนะลูก
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ส่งเสื้อผ้ามาให้
ครับ น้องเกดก็ได้รับแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับน้องเกดก็บอกว่าน้องเกดได้แนวทางตัวเลขความฝันแล้ว
ค่ะ
ครับฝันตั้งแต่วันไหนลูก
เมื่อ2 วันก่อนค่ะ
ผ่านมาได้2 วันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้น้องเกดเล่าความฝันให้ลุงป้านาอาฟังเนาะว่าฝันเห็นอะไรบ้างก็คือเล่าตามที่เกดฝันเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเหตุการณ์จริงๆที่ฝันเห็นเลย ครับ เผื่อลุงป้านาอาเขาจะได้วิเคราะห์ตัวเลขไปด้วยกัน ครับให้เกดเริ่มเล่าเลยเนาะ ครับเกดฝันว่ายังไงบ้างลูก
ค่ะ หนูฝันว่า หนูไปที่โรงเรียนค่ะ
ครับ
แล้วมี แบบคนเขา ยืนกันอยู่นั่นแหละ ก็ยืนกันตามปกติเหมือนเข้าแถวประมาณนี้
ครับ
หนูก็เดินเข้าไปในโรงเรียนค่ะ หนูก็ไปถาม เขา ว่า ทางนู้นทางนี้ไปไหนห้องน้ำไปไหน เพราะว่าโรงเรียนมันไม่ค่อยคุ้นตา แล้วทีเนี้ย หนูไปถามใครก็ไม่มีใครพูดด้วยเลยค่ะ หนูเดินไปทั่วเลยทีเนี้ยก็ไม่มีใครคุยด้วย หนูก็ไปหาคุณครูก็คุณครูก็ไม่พูดค่ะ ทั้งโรงเรียนเงียบหมดเลยไม่มีใครพูดด้วย แต่เขาก็คุยกับเพื่อนเขาปกติ แต่ว่าเขาไม่คุยกับหนู หนูก็เลย แบบ รู้สึกไม่ค่อยโอเคว่าทำไมเขาไม่คุยกับหนู หนูก็เลยเดินไปที่โรงอาหารไปนั่งอยู่คนเดียว ว่าจะไปซื้อกับข้าวกิน ก็มีหมาตัวหนึ่งค่ะ สีขาว น่าจะเป็นพันธุ์โกลเด้นค่ะ เขาก็วิ่งมาหาหนูเขาคาบอะไรในปาก ไม่รู้ค่ะ มันเป็นกระดาษ A4 เขาคาบแล้วเขาก็วิ่งมาให้หนู เขาคาบมาวางไว้ข้างๆ หนูก็สงสัยว่ามันคืออะไร หนูก็ขี้กระดาษดู มันเป็นเลข 436183 ค่ะ ทีเนี้ยหนูก็ตกใจหนูก็เอะใจ เอามาให้หนูทำไม <laughs> หนูก็เลยหันไปหาหมาหมาก็ไม่อยู่ทีเนี้ยหนูมองไปรอบๆไม่เห็นคนอยู่ในโรงเรียนสักคนเลย หนูก็ ตกใจหนูก็ตื่น
ครับ อ๋อโอเคก็ฝัน ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ ฝันเกี่ยวกับโรงเรียน
ค่ะ
ครับเพราะว่า ตัวเองก็เรียนหนังสืออยู่ด้วยเนาะครับ
ค่ะ
สถานที่ที่เกดฝันเห็นนี่ก็คือตัวเองจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อครับครับ ในความฝันนี่ก็คือเห็นนักเรียน เข้าแถวกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็มีคุณครูด้วยแต่คุณครูก็เราก็ไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
อืมครับครับ คราวนี้ไปถามเขาก็ ไม่มีคนพูดด้วย อ๋อมันแปลกตรงนี้แหละเนาะ
ค่ะ
ครับก็คือไปถามคนในความฝันนะครับไม่มีใครพูดกับน้องเกดเลยสักคนครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ถามทางไปทางนู้นถามทางไปห้องน้ำก็ไม่มีคนพูดด้วย ครับ พอเหนื่อยแล้วก็เลย ไปนั่งพักอยู่ตรงโรงอาหารเพราะว่าหิวข้าวใช่ไหมที่น้องเกดบอกครับว่าจะไปหาอะไรกินข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนั่งอยู่ก็ไปนั่งอยู่คนเดียวอีก
ค่ะ
ครับแล้วสักพักหนึ่งมีหมาสุนัขตัวหนึ่งก็คือวิ่งมาหา สีขาวใช่ไหมน้องเกดว่าครับแล้วเขาก็คาบกระดาษเป็นกระดาษ
ค่ะ
A4
ค่ะ
อ๋อครับครับเป็นกระดาษ A4 ครับท่านผู้ชมหรือว่าปริศนาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะครับแต่คราวนี้น้องเกดนะได้จับกระดาษขึ้นมาดูเห็นตัวเลขด้วย ตัวเลขเขาเขียนไว้ยังไงนะลูก
เขียนเป็น4361กับ83ค่ะ
เกดจำได้ชัดเจนใช่ไหม เรียงกันหรือว่าเรียงลงมาทีละคู่
มันเรียงลงมาทีละคู่
ในความฝัน
ค่ะ
อ๋อเรียงลงมาทีละคู่ครับท่านผู้ชมก็คือไม่ใช่ต่อกัน
ค่ะ
อ๋อครับครับก็คือ43 61แล้วก็83
ค่ะ
ตัวเลขนี้เกดจำได้ใช่ไหมลูก
จำได้ค่ะ
โอเคครับเพราะว่าถามเพื่อความ มั่นใจเนาะครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็คือตามนี้ที่น้องเกดให้ผมเขียนให้ครับท่านผู้ชมบางครั้งน้องก็ฝันแม่นบางครั้งก็ หลุดไปก็มีเนาะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับชอบตัวเลขของน้องค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับ สำหรับ คลิปนี้ครับน้องก็ได้ตัวเลขมาฝากลุงป้าน้าอาแล้วเนาะครับ ให้ลุงป้าน้าอาลองพิจารณาดูครับถ้าตรงใจก็ ลองนำไปเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับตัวเลขคือตัวนี้เลยเนาะ ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ที่น้องฝันเห็นครับ ก็คือสุนัขคาบตัวเลขมาให้ครับเป็นกระดาษ
ค่ะ
A4 นะครับท่านผู้ชมครับ มี43มี61ระวัง91ครับแล้วก็83เนาะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข3หางครับก็คือในความฝันเขาเขียน ตัวเลขเป็นคู่ลงมาอย่างนี้เลยเนาะที่เกดบอกครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับสำหรับ 61 ก็การ 91 ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีประมาณนี้
ค่ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ไม่แน่เลขอาจจะมาก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับไอ้สามตัวนี้เกดชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมลูก
น่าจะเป็น61ค่ะ
ชอบ61ครับ61นี่ก็งวดที่ผ่านมา6116นี่งวดที่ผ่านมานี่ถือว่าอันครับท่านผู้ชม เจ้ามือส่วนมากแล้วก็คือจ่ายครึ่งครับแล้วก็ลอตเตอรี่ก็หาซื้อยาก เพราะว่ามันตรงกับวันครูครับ ในงวดนี้ไม่แน่อาจจะมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อย่างเช่นเลขพศเนาะครับก็คือยังไม่ออกครับพศ68เนาะครับแล้วก็ปี2025เนาะครับยังไม่ออกครับ บางที เขาให้ลืมแล้วอย่างเงี้ยครับมันอาจจะมาก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับก็ ลองพิจารณาดูครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเขยอีสานใต้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องเกดด้วยครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ แล้วก็ถูก ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนทุกท่านครับน้องเกดมีอะไรจะขอบคุณลุงป้าน้าอาไหมลูก
ขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็คือพี่ สุพรรณีเนาะ
ค่ะ
ที่ฝากเสื้อผ้ามาให้น้องเกดครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับเพราะว่าตัวของน้องก็ ค่อนข้างที่จะ ยากจนเนาะครับน้องเกดก็ ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าด้วยเนาะลูก ครับก็อาศัยอยู่กับคุณยายครับท่านผู้ชมครับก็ โอเคครับก็ขอให้พี่มีแต่ความเจริญมีแต่ความสุขครับขอบคุณมากๆครับผมและขอบคุณน้องเกดด้วยลูกขอบคุณครับ